สวัสดีค่ะ ก็ต่อกันด้วยอีกวิดีโอหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ Proxifier ค่ะ มีให้ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะทำไว้ให้ในเว็บไซต์ VinUnfriend นะคะ เหมือนเดิมค่ะ winunfriend.weebly.com นะคะขี้เกียจจดโดเมนค่ะ <laughs> ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ค่ะ โปรแกรม Proxifier นะคะ ภายในตัวนี้จริงๆมีตัว crack ให้แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำ crack หายก็สามารถมาหาได้ที่ตัวขวาเป็นทำปุ่มแยกไว้ให้แล้วนะคะ เชิญตามสบาย <laughs> ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเสร็จเราจะได้ไฟล์เป็น Proxifier v 3.21 นะคะ .zip เราก็ extract ออกมาเป็นโฟลเดอร์ไปอย่างเร็วนะคะ อย่างเร็ว เรียบร้อย มานะคะ กด setup ค่ะ มาแล้วตัว setup run ค่ะ next I accept next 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 ไม่เอาอัปเดตนะคะ เอาออกค่ะ ไม่เอา เราไม่อัพนะคะ install เรียบร้อยนะคะ ขึ้นแล้ว แล้วก็ตัว run แม่งขึ้นมาเลยค่ะ ทีนี้มันก็จะบอกว่า ไอ้เชี่ย เดี๋ยวอีก 31 วันในการทดลองใช้นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ในเมื่อมีตัว crack ให้แล้ว จะรออะไรกันอยู่ นี่นะคะ ตัว keygen ค่ะ เอาไว้ตรงนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องย้าย ดับเบิลคลิกขึ้นมา run แล้วก็ Proxifier Standard Edition โอเคสำหรับคนที่ใช้แบบ Portable ก็มีนะคะ สามารถเปลี่ยนตัว crack ได้เช่นกัน ใช้ serial เหมือนกันค่ะ ง่ายๆ ก็ copy Ctrl C Ctrl V หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะสำหรับการ crack ชาวไทยทุกท่านคุ้นเคยกับการ crack โปรแกรมดีค่ะนะคะ ต่อด้วยคำว่าตัวอะไรนะ เรา unfriend ว้านะคะ ก็โอเค เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย crack เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก so easy นะคะ ง่ายยังกับนะ ปอกอะไรดี <laughs> ไม่รู้จะปอกอะไรแล้วนะคะ มันง่ายมาก ทีนี้มาที่ขั้นตอนการ set up ตัวเลขนะคะ อันนี้สำคัญ Proxy Server ค่ะ ไปที่ Profile Proxy Server Add ค่ะ แล้วก็ใส่เป็น 127.0.0.1 นะคะ และพอร์ตเป็น 1080 สำหรับใช้คู่กับ YourFreedom นะคะ ถ้าใครใช้มี Putty ของตัวเอง หรือมีเซิร์ฟเวอร์ในการใช้ Tunnel ของตัวเองนะคะ ก็เปลี่ยนพอร์ตตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็กดโอเคไปค่ะ ทีนี้มันจะตอบว่า one ตอบ no ก็ได้นะคะ no ดีกว่า ควรจะ no นะคะ You want do you not have it yes เราจะไปตรงนี้ยาวนะคะ ให้ทั้งสองอันนี้ต้องเป็น direct นะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ โปรแกรมทั้งเครื่องอ่ะ มันจะวิ่งผ่าน Proxifier ค่ะ ซึ่งไม่ดีเลย กระตุกด้วย ช้าด้วยนะคะสำหรับคนที่โหลด patch อะไรอย่างนี้ก็จะช้าเช่นกันนะคะ โหลด patch ผ่าน Nexon Launcher อย่าเปิด Proxifier ค่ะ เพื่อไม่ให้มันช้านะ Add ค่ะ เริ่มที่ขั้นตอน add เราก็ใส่คำว่า vindictus ก่อน และเราก็ใส่คำว่า vindictus.exe หรือจะ browse ไฟล์ไปหาตัวโปรแกรมก็ได้เช่นกันนะคะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน จะพิมพ์ก็ได้ จะพิมพ์เอาก็ได้ ทีนี้ก็ข้ามไปที่ target host ค่ะ เป็นพอร์ต 80 นะคะ และใส่เครื่องหมายจุดข้างบนแล้วก็เป็นลูกน้ำข้างล่างอะ่ะ แล้วก็ใส่อีกเลขนึงเป็น 27015 ค่ะ Action นะคะ ตัวนี้ก็อย่าลืม Action เป็น Proxy Sock 5 นะคะ 127.0.0.1 หรือว่าเป็นเชื่อมกับ YourFreedom นั่นเองที่เราสั่งมันนะคะ ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบมีอันนึงนะคะ add ค่ะ ก็เขียนเป็นตัว runtime ก็ได้ ชื่อของมันก็คือ nexon_runtime นะคะ .exe ค่ะ ส่วนพอร์ตของเขาเนี่ยก็คือพอร์ต 443 นะคะ action เช่นเดิมค่ะ เรียบร้อยเท่านี้เองค่ะกับการเซตวิธีมุดเล่นเกม Vindictus ง่ายมวกมวกเลยค่ะ และก็ภายในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีล้างลัมปาด้าจะเข้าแล้วบอสใหม่ของซีซั่น3 episode 4 มั้ง ไม่รู้อะ episode เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราก็จะได้เล่นกันแล้วนะคะ ภายในเวลาสัปดาห์หน้าหลังจากวันที่ปล่อยวิดีโอนี้ไป รอมานานแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ไม่รอช้า test ค่ะ การล็อกอินเข้าเกม ชิปหายแล้วลืมบอกทีนี้โปรแกรมทุกอย่างที่เราสอนมา 2 วิดีโอก่อนนะเนี่ย มันครบแล้วใช่ไหมคะ ลองกดเปิดดูเสร็จปุ๊บ Nexon ปุ๊บบอกว่า fail ค่ะ แปลว่าคุณลืมอะไรคะ คุณลืมเปิด YourFreedom นั่นเองค่ะ ถ้าไม่เปิด YourFreedom มันจะวิ่งผ่านประตูไหนวะ เราก็ start connection ไปนะคะปุ๊บ ประตูจงเขียวโกมา เรียบร้อย Test นะคะ test ทีนี้มันจะเป็นหน้าต่างเปล่าๆอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร อย่าไปกลัว กดเข้าตัว Nexon Launcher อันนี้เป็นวิธีการเข้าปกตินะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีเข้าอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่มีหลายๆ ID จะได้เปลี่ยน ID สะดวกสะดวกนะคะ ตัว Launcher เนี่ยเวลาเรากดเข้ามาแล้วมันไม่ชอบขึ้นใช่ปะมันจะไปอยู่ทางขวาล่างค่ะ นี่ ต้องคลิกขวาแล้วก็บอกมันว่า all game แน่ไง มาแล้วหน้าต่างเด้ง อย่าลืมนะคะ sign in auto ไม่เอา ป๊าถ้ามุดสำเร็จนะคะ สังเกตว่ามันมุดเข้านะคะ เนี่ยเห็นปะเข้าหมดเลยไม่มีคำว่า fail นะคะ เป็น Vindictus gameplay ค่ะปุ๊บ นี่วิ่งขึ้นอีกแล้ว fail ไหม fail ไหมไม่ fail นะคะ กดคำว่า play ไปค่ะปุ๊บ เรียบร้อยค่ะ เข้าเกมได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาลองล็อกอินกันค่ะ ว่าวิธีเข้าแบบผ่านตัว launcher ธรรมดา มันต่างจากอีกวิธีหนึ่งยังไง เรียบร้อยนะคะ ก็กดตัว Start Game แล้วไม่ต้องใส่ ID Password เข้าได้เลยค่ะ Waste นะคะ เล่นประจำกันที่ Waste Channel 69 Guild Unfriend นะคะ สามารถ search ใน Facebook หรือว่าดูในเว็บ แล้วก็จอยเข้ากรุ๊ปมาสอบถามข้อมูลหรือมาขอเข้ากิลเล่นด้วยกันได้นะคะทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือการทำ stage ค่ะ กลับมาที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ ปิดปิดปิดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็เริ่มกันที่ สอนไปยังวะ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจ น่าจะสอนไปแล้ว สอนอีกก็ได้เผื่อลืม เฮ้ย ชิปหายละ <laughs> ย้อนกลับไปดูละ ได้มีการสอนทำ stage ไปแล้วในวิดีโอแรกนะคะ อ่ะ ขอข้ามทีนี้ ขอเป็น Proxifier คู่กับ YourFreedom โดยไม่ต้องเปิดโปรแกรม YourFreedom ค่ะ ขออภัยนะคะ เมาเมาเมา <laughs> อ่ะ เริ่มเริ่มเริ่มอ่ะ ตอนที่มาที่ Prox YourFreedom ก่อน Stop Connection ไปนะคะ <laughs> Config เราไปเอาตัวนี้ของมันมานะคะ ทีนี้ไปเปิด Proxy Cap ด้วยค่ะ เอามาทั้งคู่เลย จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิด YourFreedom ให้รำคาญหูรำคาญตากันอีกนะคะ ไปที่ Proxy Server ค่ะ แล้วก็ edit ตัวนี้เลยตัวแรก ไอ้127 เนี่ยแหละค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ EMS 17 แล้วพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต 443 นะคะ และ enable ตัวนี้ก็คือการยืนยันตัวตนเนี่ยเป็น ID password ของ YourFreedom นะคะ แค่นี้แหละค่ะ นี้เดี๋ยวจะลองทดลองนะคะ เป็นการปิด YourFreedom ไปเลย exit ไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ลองเข้าเกมใหม่ผ่านเป็นเวอร์ชัน stage ที่สอนไปในวิดีโอแรกนะคะ ปั๊บ เด้งดึง ดึงเด้ง
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งเด้งดึงดึงดึงเด้งเด้งมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยนะคะ มา test กันว่า YourFreedom ทำงานหรือไม่ ถ้าไม่ติดมันจะขึ้นว่า Please try again to website นะคะ กรุณาใส่หัวไปมุดผ่านเว็บไซต์นะคะ นี้ติดชัวร์ 100% เรียบร้อยนะคะ ติดเหมือนกันค่ะ สบายสบายนะคะ ไม่มีปัญหาเข้าได้ ไม่ต้องเปิด Proxy เอ้ย YourFreedom ด้วยนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับวิดีโอสอนการ Set up Proxifier นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมา พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ